ไผ่งามอุปกรณ์ไก่ชนสวัสดีครับวันนี้ผมมาสาธิตนะครับ วิธีการใส่นะครับ nipple ให้น้ำหรือถ้วยน้ำไก่แบบขวดนะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่2สีนะครับ พร้อมลวดนะครับ แล้วก็ตัวคล้องนะครับ อยู่2อันนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องมาเปลี่ยนน้ำทุกเช้าเย็นนะครับ แล้วก็คอยเติมน้ำนะครับ ป้องกันไก่เขี่ยนะครับ สามารถใช้กับ ตัวสุ่มไม้นะครับ สุ่มเหล็ก แล้วก็กรงนะครับอนุบาลทุกอย่างนะครับ ที่สามารถใส่ช่องของตัวถ้วยน้ำได้นะครับ อันนี้ผมมาสาธิตนะครับ วิธีการใส่นะครับวิธีการใส่ง่ายๆเลยนะครับ เราก็กะขนาดนะครับ ขวดนี้ใช้ได้ทุกขนาดนะครับ กะพื้นที่วางก็สวมเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กะขวดว่าเราจะคล้องตัวลวดไว้ตรงไหน ตัวลวดกับสายสปริงนะครับ ผมกะขวดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็คล้องไว้เลย ง่ายๆครับ ใครจะเอาขวดใส่ก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็ค่อยมาใส่สายลวดอีกทีก็ได้นะครับนี่ครับ หมุน คล้องครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยเราจะเปลี่ยนน้ำนะครับ เราก็ไม่ต้องมาถอดแล้วครับ เราก็ถอดแค่ดึงแค่สปริงออกนะครับ ก็หมุนขวดไปเติมน้ำ นะครับ แค่นี้ครับ โอเคนะครับไผ่งามอุปกรณ์ไก่ชน สวัสดีครับ ในส่วนของสุ่มตาข่ายหรือสุ่มเหล็กนะครับ ตัวช่องของเหล็กแต่ละ สุ่มแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าช่องมันจะพอประมาณของใส่ขวดนะครับ กะใส่ตัวกิ๊บคล้องนะครับ ตัวล็อกนะครับ ส่วน สุ่มตาข่ายเราจะสวมจากด้านในมาก็ได้ สุ่มไม้ด้านในด้านนอกก็ได้นะครับ ให้ตัวที่เราใส่ขวดอยู่ข้างนอกนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ตัดตาข่ายนะครับ ใครจะ ตัดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันตัดเส้นเดียวให้มันใส่ง่ายนะครับ นี่ครับดันง่ายๆกิ๊บมันถูกฟิกไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องคล้องไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อพยุงมัน นะก็ใส่ขวดน้ำครับ ตัวนี้นะครับ คล้อง พยุง ตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับง่ายๆ นะครับ ฝากติดตามเพจนะครับ อุปกรณ์ของไผ่งามด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ราคาถูกมาก พัสดุดีกว่าร้านทั่วไปนะครับ แน่นอนผมย้ำนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม